สุดทึ่งนะครับสาวโคราชนักออกแบบโมเดลลวดดัดอลูมิเนียมก็ได้สร้างงานศิลปะด้วยการดัดลวดเป็นพระพุทธรูปสูง สอง เมตร ด้านหลังนะครับมีนาคปรกเจ็ดเศียรวิจิตรสวยงามทีเดียวครับก็ใช้ความเพียรสร้างงานศิลป์นี้กว่า สี่ เดือนด้วยกัน ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ สาม บ้านหนองหอย ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ตั้งของร้าน เอฟ โฟร์ Handmade ซึ่งมีนางสาวกฤชพันธ์รัตนะ หรือว่าคุณน้ำผึ้ง อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นสาวนักออกแบบโมเดลลวดดัดอลูมิเนียม ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน ก็ได้สร้างงานศิลปะจากเส้นลวด เป็นโมเดลที่สวยงามนะครับ เป็นจำนวนมากได้วางเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นมังกรจากเกมและภาพยนตร์ดัง ตัวละครหุ่นยนต์นักรบจากหนัง Transformer การ์ตูนกันดั้ม สัตว์ประหลาด เอเลี่ยน รวมทั้งเหล่ายอดมนุษย์ และก็ยังมีโมเดลอื่นๆอีกมากมาย ที่สร้างจากสองมือของหญิงสาวผู้มีใจรักในศิลปะคนนี้ครับ ล่าสุดนะครับ นางสาวกฤชพันธ์ก็ได้สร้างงานศิลปะจากลวดอลูมิเนียมดัดเป็นพระพุทธรูปนั่งสมาธินะฮะปางนาคปรก โดยเป็นพญานาคเจ็ดเศียร แผ่อยู่นะครับด้านหลังของพระพุทธรูป มีสีเงินทั้งองค์พระ แต่ว่าพญานาคซึ่งเป็นสีดั้งเดิมของลวดนะฮะก็ถือว่าเป็นศิลปะสมัยใหม่ที่ดูสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใคร โดยนางสาวกฤชพันธ์นั้นเปิดเผยครับว่า แนวคิดในการเริ่มต้นที่ดัดลวดอลูมิเนียมเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกก็มาจากลูกค้าที่สนใจในงานของตน ชื่อคุณอนุชิตหอมโกศล เป็นคุณปู่วัย แปดสิบหก ปี เจ้าของศูนย์ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดสระแก้ว ได้เดินมาพบแล้วก็มาชมผลงานของตนที่ได้ไปจัดแสดงที่ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็ถูกตาต้องใจกับชิ้นงานศิลปะลวดดัดอลูมิเนียมนะครับที่เป็นไดโนเสาร์จากภาพยนตร์ดัง Transformer นะครับ จึงได้ติดต่อพูดคุย ซึ่งลูกค้านั้นมีความต้องการให้ตนสร้างพระพุทธรูปจากศิลปะการดัดลวดอลูมิเนียมทั้งหมด สาม องค์ คือการประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เพื่อนำไปประดิษฐานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมครับ จากนั้นตนจึงได้ศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เริ่มลงมือสร้างพระพุทธรูปตามความต้องการของลูกค้า โดยได้เลือกแบบแล้วก็สเก็ตภาพวาดด้วยมือ ก่อนจะเริ่มลงมือดัดลวดจนกลายมาเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกที่สวยงาม เริ่มดัดลวดในทุกๆวันไม่มีวันหยุด ใช้เวลากว่า สี่ เดือนจึงแล้วเสร็จนะครับ ตนนั้นมีความชื่นชอบในศิลปะการดัดลวดอลูมิเนียม แล้วก็ฝึกฝนมานานกว่า สามสิบ ปีซึ่งก่อนหน้านี้ตนเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง และก็ได้มาทดลองดัดลวดจนรู้สึกชื่นชอบ แล้วก็ขายงานชิ้นแรกนะคะให้กับชาวต่างชาติ ก็ทำให้ตนนั้นรู้สึกภูมิใจ จากนั้นจึงเริ่มฝึกฝนมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง จึงตั้งใจจะลาออกจากงานประจำ แล้วก็สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวจากศิลปะการดัดลวดอลูมิเนียมอย่างจริงจังครับ จนทุกวันนี้ก็มีผู้ติดตามผลงานและมีลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งตนสามารถสร้างงานจากการดัดลวดได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนหรือตัวละครจากภาพยนตร์ชื่อดัง แต่สำหรับการสร้างพระพุทธรูปนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรก และเป็นองค์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ตนสร้างมา คือมีความสูง สอง เมตร ความยากก็อยู่ที่ทุกรายละเอียดนั้นต้องสวยงาม แล้วแปลงลายไทยนะฮะมาเป็นลายลวดด้วยการเปลี่ยนจาก วาดภาพภาพวาดการวาดภาพนะฮะมาเป็นการวาดลวด พร้อมกับพริ้วไหวอ่อนช้อยได้ แต่ว่ามีความแข็งแรงอยู่ด้วยครับ นางสาวกฤชพันธ์ได้กล่าวต่อนะครับว่าในการทำงานศิลปะนั้นบอกว่าให้ลงมือทำไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าคิดเยอะก็จะไม่ได้ทำนะครับ หากผิดพลาดก็แค่เริ่มต้นทำใหม่ ยิ่งทำซ้ำๆบ่อยๆ ก็จะทำให้ได้งานที่ดี สำหรับพระพุทธรูปนาคปรกที่สร้างจากลวดดัดอลูมิเนียมองค์นี้ จะนำไปประดิษฐานที่บ้านธรรมร่มเย็นอุดมสุข เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วครับ ทั้งนี้ท่านที่สนใจในงานศิลปะลวดดัดอลูมิเนียมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ เอฟ โฟร์ Handmade ได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง และ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สาม แปด หก สอง หก ครับ